สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับพี่เอกกำลังขุดเหรียญบิตคอยน์อยู่นะครับ โดยการเข้าแอปนะครับ bitcoin dot mining dot com นะครับ เข้าผ่านแอปก็ได้หรือว่าผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองทางสมัครฟรีนะ อันนี้คือเหรียญบิตคอยน์นะ ที่เรากำลังขุดอยู่เนี่ย เอาเอาตัวเลขตรงเนี้ยไป search หาได้ว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่นะ ถ้า หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็คือ หนึ่ง จุดเนี่ยก็คือ สอง ล้านกว่า สองล้านเก้านะ ตอนนี้ คือตอนเนี้ยเนี่ย เอาตัวเลขเนี้ยไป search หาได้เลยนะ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้คือขุดรายวัน ขุดรายวันนะครับ อันนี้ อันนี้ดูโฆษณาเสร็จ ดู ดูโฆษณามันก็จะได้ พี่เอกดูโฆษณาไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะ ดูโฆษณาไปเจ็ดตัว อธิบายง่ายๆนะ ยาวหน่อยนะคลิปนี้ อ่า แล้วก็เพศ ตัวนี้คือลงทุนเนาะ พี่เอกซื้อเนาะ เนี่ยซื้อ หนึ่งตัว กำลังขุด สองร้อย สองร้อย จี เอส จี เอส ทับ S นะครับผม ความเร็วนะ คือตอนนี้สำหรับคนใหม่ คนใหม่ที่สมัครมานะ ลงทุน สองร้อย เช่านะ สองร้อย จะได้สองเครื่อง ครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วน ส่วนคนที่ อ่า เขาเรียกอะไร ใช้โปรตัวนี้แล้วอ่ะ แล้ว แล้วเราเช่าอีกตัวหนึ่ง อันนี้พี่เอกเช่าอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้ สองร้อย เท่ากัน แต่ว่าพี่เอกต้องจ่าย สองร้อย อะไร สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ชำระผ่าน True Money Wallet ได้นะ ชำระผ่าน True Money Wallet ได้ สะดวกมากเลย แล้วเวลา เวลาถอน พี่เอกถอนไปหนึ่งครั้งแล้วนะ พี่เอกถอนไปแล้วหนึ่งครั้ง อันนี้ อันนี้ ไอ ดี พี่เอก เนี่ยพี่เอกถอนไปแล้วหนึ่งครั้ง นะ ถอน ประมาณกี่บาทเองประมาณ ไม่กี่บาทนะลองเอาตัวเลขเนี้ยไปค้นหาได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เนี่ย พี่เอกถอนไป มันมีหลักฐานเนาะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือรหัสของพี่เอกนะ รหัสของพี่เอกนะครับผม สมัครฟรี อ่า wallet นะ store store ก็คือตัวนี้ ตอนนี้ ดูกำลังขุดของพี่เอกสามตัวตัวละสองร้อยใช่ไหม ตัวละสองร้อย ความความแรงนะตัวละสองร้อย สามตัวก็หกร้อย สามสิบเก้าสามสิบเก้านี่มาจากไหน สามสิบเก้ามาจากตัวนี้ครับ ตัวฟรีที่พี่เอกดูโฆษณาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้เจ็ดตัวใช่ไหม เจ็ดตัวใช่ไหม อันนี้เรา ดูโฆษณาปุ๊บ กดปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะ ฟรีนะนี่สายฟรี กดยากนิดนึง อ่ะ อ่ะเรามาดู เนี่ยเห็นไหมมันเพิ่มเข้ามาแล้ว เมื่อกี้มีเจ็ดตัวใช่ไหมตอนนี้มันมีแปดตัว ตัวเนี้ยกำลังขุด กำลังขุดมันห้าจุดหก กำลังขุดมันห้าจุดหกนะ ห้าจุดหก ห้าจุดหกแต่ตัวเนี้ย มันเพิ่มเข้ามาพี่เอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันได้สิบเอ็ดเลย สิบเอ็ดจุดสอง ตัวนี้นะ สงสัยตอนตอนพี่เอกซื้ออะตอนพี่เอกซื้อหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ หนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยสำหรับคนใหม่นะ แล้วมันก็แถมมาให้ แล้วมันก็แถมมาให้นะ เนี่ยมันแถมมาให้ ก็ดีกำลังขุดเราเยอะขึ้นนะ ถ้าคนที่ยังไม่พร้อมลงทุน ก็ไม่ต้องลงทุนนะ ก็ดูโฆษณา ดูโฆษณาปุ๊บ เราจะได้เครื่องขุดหนึ่งเครื่อง ก็เวลาเดินเครื่องก็คือหนึ่งวันนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง เห็นไหม ยี่สิบสี่ อันเนี้ยสิบเอ็ดชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมง อันนี้ อันนี้เพิ่งได้ เห็นไหมนี่สิบเอ็ดชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมง พอครบปุ๊บมามันมันก็จะปิดไป พอครบปุ๊บมันจะปิดไป ปิดไปนะ ตัวนี้นะ เครื่องขุด เราสามารถดูโฆษณาได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆ อ่า นี่คือ ตัวนี้คือสำหรับลงทุนนะ คนลงทุน สมมุติเรากดดูนะ เนี่ย สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบ จี เอส ทับ S นะ ความแรงในการขุด อันนี้เราต้องจ่าย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ เนี่ย อันนี้เยอะเลยนะ เนี่ย มัน มันมีให้เราเลือกเต็มเลย เห็นไหม หกสิบหก ซี เอช ถ้าจะขึ้นด้วย ที เอช เนี่ย แพงครับ เนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ชำระผ่าน True Money Wallet ได้เลยนะ นี่ อันเนี้ยพี่เอกซื้อตัวนี้ สองร้อย เห็นไหม สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท พี่เอกก็ลอง ลองดูนะครับ เพราะว่าพี่พี่เอกขุด ขุดฟรีมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ขุดฟรีมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว เราก็เลย ก็เลยลอง ลองถอนดู อ้าว มันถอนได้ ปรากฏว่ามันถอนได้นะเพื่อน แต่มันต้องครบเนี่ย ถอนขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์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 สามศูนย์ นะ ก็คือมัน อันนี้เจ็ดหลักนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เนี่ย พี่เอกก็เลย เลยลองถอน พอถอนปุ๊บ เอ้า ปรากฏว่ามันถอนได้ โดย โดย โดยที่เราต้องไปเข้าที่แอปนี้นะ แอปนี้ ก็คือเป็นกระเป๋า กระเป๋าตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น store เนี่ย store สำหรับเราจะเลือกซื้อเนาะ สำหรับคนใหม่มันจะมันมันจะมีเครื่องที่แถมหนึ่งแถมหนึ่งนะ ตอนนี้พี่เอกก็ซื้อไปแล้วเนาะ ก็เลย มันก็เลยไม่ขึ้นให้นะ อ่ะ ลองดูนะครับ เนี่ย ลองเอาไปคิดเป็นเงินดูนะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คิดเป็นเงิน ได้เท่าไหร่ แป๊บหนึ่ง อ่ะ เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สองเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองเก้า แปดสิบห้าสตางค์ แปดสิบห้าสตางค์นะ แต่ถ้าตัวเลขมันน้อยลงเนาะ สมมติว่า อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ สมมติว่าเก้า เนี่ย สมมติว่า ศูนย์จุดอันนี้หก หกตำแหน่งเนาะ เก้าก็คือยี่สิบหกบาท อ่ะ เก้าอันนี้สองร้อย สองร้อยสามสิบหกบาท ยิ่งยิ่งตัวเลขน้อย เงินเราก็จะได้เยอะขึ้นเนาะ นะ อ่ะสมมติว่า เก้าอันนี้สองพันละ สองพันหก เก้า นี่สองหมื่น สองแสน อ่ะ เนี่ยก็คือ ที่ที่เราขุดได้ถ้าเกิดมันมาถึงตรงนี้เนาะ เก้า สอง สองล้านกว่านะ เห็นไหมสองล้านสองล้านหก แต่ถ้าเราได้เราเรา กดอ่าไปถึงหนึ่ง หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่ง BTC เท่ากับ สองล้านเก้า นะ โอเค อันนี้คือกระเป๋านะ อันนี้คือกระเป๋า นี่คือกระเป๋านะสำหรับรับ รับเงิน เนี่ย อันเนี้ยพี่เอก ถอนมา แล้วก็ สแกนไป Bitkub ก็ได้นะครับ ส่งไป Bitkub ก็คือสแกนตัวนี้ ให้ให้ทางเปิดเปิดอ่า address ของ Bitkub แต่ว่ามันมีขั้นต่ำอยู่ มันมีขั้นต่ำอยู่ที่เราจะโอนไป Bitkub ได้นะ หรือ ถ้าถ้าไม่ใช่ Bitkub ก็จะเป็นเอ่อ Binance เนาะ Binance โอเคนะครับ ก็ ถ้ายิ่งชวนคนมาขุดด้วยกัน ความก็จะแรงขึ้นนะ ตอนนี้พี่เอกขุดคนเดียวใช่ไหมมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ พี่เอกก็จะใช้วิธีใช้วิธีการ ดูโฆษณาเนาะเรากดโฆษณาไปแล้วเราก็จะได้เครื่องเพิ่ม นะ เนี่ยสายฟรีนะ สายฟรี ดูไม่จำกัดเลย ทุกครั้งที่เราดูโฆษณาเราจะได้เครื่องขุดมาหนึ่งเครื่อง ก็แรงขุดอยู่ที่ ห้าจุดหก แรงขุดอยู่ที่ ห้าจุดหก แต่ถ้าคนที่มีทุนนะ มีทุน ก็สามารถลงทุนได้ อันนี้อันนี้มัน สองร้อย จี เอส ทับ S เนาะ ความแรงในการขุด สองร้อย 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 หกร้อย เนี่ย คนมีทุนก็เนี่ย สองร้อย Miner Bot หนึ่ง เนี่ย ตอนนี้ของพี่เอกมันมีอยู่สามตัว แล้วไอ้ไอ้ห้าสิบ ห้าสิบจุดสี่นี่ก็คือมา มาจากไอ้ที่เราขุดฟรี เนี่ย ตัวนี้นะ สมมติว่าเรา เรา เรา เราเพิ่มตัวนี้เราจะได้เพิ่มอีกสองร้อย เนี่ย ครับ ตัวเนี้ย เราจะได้เพิ่มมาสี่ร้อย นี่คือการลงทุนนะ อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราจะได้กำลังขุดมา หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ที เอส นะครับผม แล้วมันก็จะมารวมตรงนี้ มันจะมารวมตรงนี้นะ โอเค อันนี้สำหรับคนที่มีทุนเนาะ แต่ถ้าคนไม่ ไม่มีทุนก็นะ ก็ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องลงทุนนะ เพื่อนๆ ก็ใช้ลงทุนฟรีไปก่อน อืม เนี่ย ดูโฆษณา เราก็จะได้เครื่องฟรีมา ไม่จำกัดนะ เขาบอกไม่จำกัด เราสามารถ เดี๋ยวพี่เอกก็จะดูเพิ่มนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวไปละ ก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็พี่เอกถอนได้จริงนะ ถอนได้จริงนะครับผม ให้ดูนะครับ กดไม่ไป เนี่ย ถอนได้จริงนะครับผม เพิ่งถอน พี่เอกขุดมาได้สักประมาณอาทิตย์กว่าแล้วล่ะ เพิ่งถอนไปเนี่ย วันที่เก้า อันนี้คือถอนขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำ ไม่กี่สตางค์หรอก แต่มันเป็นเงิน มันฟรีไง เรายังไม่ได้ลงทุนอะไรเลยไง เราก็รับ เราได้เหรียญแล้วไง ได้เหรียญมาแล้ว อืม เอาไปผสมกับ เอาไปผสมรวมกันนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะ อันนี้พี่ พี่เอกว่า เออ มันถอนได้จริงเนาะ พี่เอกก็เลยลอง ลองลงทุนดูนะ ก็เลยลองลงทุนดูนะ เนี่ย ก็เลยลงทุนไปลงทุนไปสามเครื่อง อ่า โอเคนะครับผม ถ้าจะสมัครก็ดูที่ description เลยนะครับ พี่เอกมีลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวอัปเดตเลย